คงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยร่วนไม้ รักสมัคร จิต ให้รักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี เลือดคงอย่าพิชาเท เลิกประเทศไทยก็ไม่มีใจจะโย
ครับกับผมร้อยโททวีเกียรติชูรมครับหัวหน้าชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็งที่ สามสองศูนย์สอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสองครับวันนี้เราได้ร่วมกิจกรรม กับผู้นำชุมชนพ่อพ่อหลวงผู้ช่วยแล้วก็ชาวบ้าน บ้านขาแหย่งพัฒนา ของตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายวันนี้มีความสามัคคี ความพร้อมเพรียงซึ่งกิจกรรมก็ได้ผ่านเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมาสอบถามท่าน พ่อหลวงหรือท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการได้รับธงในวันนี้นะครับ
ที่วันนี้หมู่บ้านชุมชนเองก็คือได้รับ ได้รับธงจาก จากชุด ชบสสามสองศูนย์เก้าครับเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนเองที่วันนี้ชุมชน สามารถที่จะเอาชนะยาเสพติดได้ครับก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ มีความปลอดภัยในด้านยาเสพติด
ค่ะถ้าพูดถึงความปลอดภัยของในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็ การันตีได้เลยนะคะว่าหมู่บ้านของเรานี่ซึ่งนับถือศาสนาอยู่แล้ว แล้วก็เราอยู่แบบความรัก ความรักความสามัคคี มีความเอื้ออาทรต่อกัน แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ ถ้าพูดถึงในเรื่องของอ่า การ ลักเล็กขโมยน้อยนะคะ บ้านหมู่บ้านของเรานี่แทบจะไม่มีเลยค่ะ
หมู่บ้านเราคือปกติก็อยู่แบบพอเพียงอยู่แล้วนะคะ คือจะปลูกผักปลูกอะไรกินเองอะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอย่าง งานของชุดชบสครับที่ทำให้วันนี้หมู่บ้านของขาแหย่งหมู่บ้านชุมชนนี้ก็คือ ทำให้เข้มแข็งเรามีทีมงานหรือว่าเป็นเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ครับที่สำหรับจะมาขับเคลื่อนดูแลพี่น้องประชาชนด้วยกันเพื่อก่อให้ ชุมชนมีความเข้มแข็งและมีความสุขตลอดไปครับครับผมครับ
นี่คือความความน่ารักความเข้มแข็งของหมู่บ้านขาแหย่งนะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชม มีสิ่งดีๆมีทิวทัศน์สวยงามมีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับก็เชิญชวนได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ